การถ่ายทำหนังโป๊ของชาวต่างชาติที่เข้ามาอาศัยเมืองไทยเป็นสถานที่ถ่ายทำส่วนใหญ่มักจะมีการจ้างนักแสดงชาวไทยด้วยในราคาค่าจ้างไม่กี่พันบาทครับเขาจะมีวิธีการชักจูงคนเหล่านี้อย่างไรและเหตุใดจึงมีหญิงชายชาวไทยยอมรับเป็นนักแสดงหนังโป๊ไปชมครับ
ね、来ちゃいました。韓国。
韓国。
韓国ですよね、ここはね、確かね。
タイじゃないの。どうする、カオルさん、これ。
ね、パタヤビーチだよ。
ね。
超綺麗だね。サワディカー。サワディカ。 <laughs> こんにちは。えー、あ、ま、ま、ゆ、オッケー。オッケー、オッケー。オッケー、もういいよね、オッケーで。
これこれ。
うん。ちゃんとかみし、の。うん、み、み、あ、み、あ、レラチは。
การถ่ายทำหนังโป๊ของชาวญี่ปุ่นที่ถูกตำรวจบางละมุงบุกจับได้เป็นตัวอย่างหนึ่งของขั้นตอนการผลิตหนังโป๊ที่ยังไม่แล้วเสร็จแต่สะท้อนให้เห็นว่าการลงทุนถ่ายหนังโป๊ของชาวต่างชาติที่เข้ามาอาศัยประเทศไทยเป็นพื้นที่ถ่ายทำดูจะไม่ใช่เรื่องยาก และภาพที่เห็นอยู่นี้ก็คือตัวอย่างของหนังโป๊ที่ผลิตเบ็ดเสร็จจนวางขายทั่วประเทศญี่ปุ่นก่อนจะถูกเผยแพร่ผ่านอินเทอร์เน็ตไปทั่วโลก
うん、サワディカ。おう。おはようございます。
おはようございます。おはようございます。
おはようございます。
昨日あのね、いきなりパスポートとチケット。
หนังโป๊เรื่องนี้ระบุชัดเจนว่าถ่ายทำในประเทศไทยเพียงบทเริ่มต้นของเรื่องนางเอกสาวชาวญี่ปุ่นก็แนะนำตัวที่สนามบินดอนเมือง
あ、ね、パタヤビーチだよ。
การถ่ายทำบทโป๊หรือแสดงฉากลามกอนาจารของเรื่องนี้อาจจะแตกต่างจากการถ่ายทำของกองถ่ายที่เพิ่งถูกตำรวจบางละมุงบุกจับได้เพราะแทนที่จะมีการติดต่อหรือว่าจ้างนักแสดงไว้ล่วงหน้า แต่ดูเหมือนความแปลกหรือจุดขายของหนังโป๊เรื่องนี้จะอยู่ที่นักแสดงสาวชาวญี่ปุ่นจะเป็นผู้เดินไปทักทายหนุ่มไทยตามริมหาดพัทยาตามด้วยการชวนไปมีเพศสัมพันธ์ หากใครตกลงก็จะได้เป็นนักแสดงคู่กับสาวญี่ปุ่นทันที
My name is Kaori. うん。My, my, you, うん。オッケー。オッケー、オッケー。オッケー、もういいよね、オッケーで。 <laughs>
あそこ行ってみない？あの、ほら、バイク乗ってる人。
นักแสดงสาวญี่ปุ่นคนนี้เดินทักทายหนุ่มไทยไปเรื่อยๆ ซึ่งตลอดเรื่องเห็นชัดเจนว่าฉากหลังคือชายหาด และสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่งในพัทยา ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ชื่นชอบธรรมชาติและความสวยงามของที่นี่
ね、うん。あー、カプカカプカ Thank you, thank you. ね。うん、 Family only.
ชายไทยหลายคนที่เธอเดินไปทักทายและชวนไปมีเพศสัมพันธ์ ไม่เข้าใจสิ่งที่เธอพูด
あ
แต่ก็พยายามทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดี เมื่อมีชาวต่างชาติเข้ามาทักทาย จึงพยายามพูดคุยหรือให้ความช่วยเหลือ
あ、
แม้บางครั้งเธอจะใช้ภาษาไทย
สวัสดีค่ะ あ
ชักชวนให้คนเหล่านั้นไปมีเพศสัมพันธ์กับเธอ
ー、ビ、speaking? あの、あー、今急いでるのかな。ちゃんとカンコン。うん。ちゃんとカミシ。No. あー、สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
あー、うん、見せらまい。うん、あー、見せらまい。
ああ、うちの子
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะあー、見せらまい。ちゃんとカンコン。ちゃんとカンコン。うん。あー、ちゃんとカミシ。あ、ノアだから、普通に断られたね。今日。
わかんないね。
あ、じゃないね。
テクニシャンなのにね。
ね。
บทของหนังโป๊เรื่องนี้นางเอกสาวญี่ปุ่นพยายามเดินไปขอมีเพศสัมพันธ์กับชายไทยหลากหลายอาชีพตามริมหาด ทั้งคนขับเรือ ขับรถสองแถว ขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง
現地が
หรือพ่อค้าที่เดินเร่ขายของตามชายหาด
何しよう。あー、普通に選べるの？チェントカミシックス and うん、ノーマナ。
チェントンカミセちゃんとんカン君。
うん。
Please.
トカミセ
ど Do you know? No, no. No!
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 No! あ、あ、あ、通じたやった。うん。
แม้ภาษาจะเป็นอุปสรรคในการสนทนา แต่เธอก็พยายามใช้ท่าทาง เพื่อสื่อให้คนที่เธอเข้าไปคุยด้วย
おー、ファミリー。
รู้ความต้องการของเธอ ขณะที่ช่างภาพก็ทำหน้าที่บันทึกภาพไปด้วย หากมองผิวเผินคงไม่มีใครทราบว่า คนกลุ่มนี้กำลังถ่ายทำหนังโป๊ในพัทยา
み、み、あ、み、あ、レラチは。
ภาพของธรรมชาติที่สวยงามและวิถีชีวิตของคนไทยที่มีอาชีพค้าขายหรือให้บริการนักท่องเที่ยวอยู่ตามริมหาดพัทยาหรือในเมืองท่องเที่ยวอีกหลายแห่งมักถูกนำไปใช้หรือเกี่ยวโยงกับเรื่องเพศโดยนายทุนธุรกิจหนังโป๊หลายต่อหลายครั้งถือเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของประเทศไทย เรามีข้อมูลว่าชาวต่างชาติส่วนใหญ่ที่เข้ามาลักลอบถ่ายหนังโป๊ในประเทศไทยมักเป็นผู้ที่เข้ามาเที่ยวและอาศัยอยู่ในประเทศไทยนานหลายปีจนบางกลุ่มมีความสนิทสนมกับเจ้าหน้าที่หรือผู้มีอำนาจในบ้านเราเช่นเดียวกับกลุ่มผู้ต้องหาที่เพิ่งถูกจับกุมซึ่งสารภาพกับตำรวจว่าอยู่เมืองไทยมานานกว่าสิบปี บริษัท เอส โอ ดี จำกัดที่ผู้ต้องหาชาวญี่ปุ่นระบุว่าเป็นบริษัทที่จ้างให้พวกเขาเข้ามาถ่ายทำหนังโป๊ที่พัทยาในราคากว่าสามล้านบาท ทีมงานถอดรหัสได้ตรวจสอบแล้วพบว่าบริษัท เอส โอ ดี ย่อมาจาก Soft on Demand ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตหนังโป๊รายใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เมื่อถูกจับกุมจะมีคนไทยบางกลุ่มที่มีความสนิทสนมกับนักการเมืองท้องถิ่นเข้าไปคอยอำนวยความสะดวกและพยายามขอไม่ให้ถอดรหัสนำเสนอภาพบางส่วน บริษัท เอส โอ ดี ซึ่งมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในโตเกียวก่อตั้งมาได้เพียงหกปีนอกจากจะผลิตหนังโป๊ออกมาปีละหลายร้อยเรื่องแล้วยังมีรายการทีวีประเภทเกมโชว์ในลักษณะลามกอนาจารรวมถึงผลิตหนังสือการ์ตูนโป๊ ทั้งหมดผลิตโดยบริษัทลูกที่มีเกือบสิบแห่งทำให้ปัจจุบันบริษัทสามารถทำเงินได้นับพันล้านบาทต่อปี ผลงานที่สร้างชื่อของบริษัทนี้คือการจัดทำวิดีโอโป๊โดยจัดให้ชายและหญิงเปลือยกายและมีเพศสัมพันธ์กันถึงสองร้อยห้าสิบคู่หรือห้าร้อยคนออกวางจำหน่ายไปทั่วโลกทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเรื่องความเหมาะสมและแนวคิดในการแสวงหาเรื่องราวแปลกใหม่มาเป็นจุดขายให้วิดีโอโป๊ของตนจึงทำให้บริษัทแสวงหาสถานที่ถ่ายทำใหม่ๆซึ่งรวมถึงประเทศไทย ไม่เพียงแต่ชาวญี่ปุ่นที่นิยมเข้ามาใช้ประเทศไทยเป็นสถานที่ถ่ายทำหนังโป๊แต่ยังมีชาวต่างชาติอีกหลายกลุ่มที่นิยมทำธุรกิจนี้ในบ้านเราและมักมีการว่าจ้างผู้หญิงไทยที่ทำงานตามสถานบริการยามค่ำคืนไปเป็นนักแสดงหนังโป๊
แล้วเดินขึ้นมาอย่างเงี้ยเหมือนมาจับผู้ผู้ร้ายอะไรประมาณนี้นะแล้วก็มาใส่กุญแจมือผู้ชายใส่ตรงข้อแขนตรงนี้สองข้างแล้วก็จับเขา แล้วก็ ทำให้เขาแก้ผ้านะคะ แล้วก็ ถอดชิ้นนี้ชิ้นนี้ออกเนี่ย
การถ่ายทำหนังประเภทลามกอนาจารในแต่ละครั้งจะมีการนำไปตัดต่อเป็น วี ซี ดี ซึ่งส่วนใหญ่จะส่งไปจำหน่ายทั่วโลกไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทยนายทุนบางรายยังนำไปเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตเพื่อหารายได้อีกทางหนึ่งมีเว็บไซต์หลายเว็บไซต์ที่สามารถเข้าไปดูหนังโป๊เหล่านี้ได้และหลายครั้งที่เราเห็นชัดเจนว่านอกจากนักแสดงจะเป็นชาวไทยแล้วสถานที่ถ่ายทำยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือโรงแรมในประเทศไทยเหตุใดนายทุนต่างชาติจึงไม่เกรงกลัวทั้งที่การถ่ายทำและนำไปเผยแพร่เป็นความผิดตามกฎหมายครับ
ของหนูใส่เป็นชุดเอ่อ เป็นคล้ายๆตำรวจแต่ว่าหนูจะใส่กุญแจมือผู้ชาย แล้วเดินขึ้นมาอย่างเงี้ยเหมือนมาจับผู้ผู้ร้ายอะไรประมาณนี้นะแล้วก็มาใส่กุญแจมือผู้ชายใส่ตรงข้อแขนตรงนี้ แล้วก็ ทำให้เขาแก้ผ้านะคะ แล้วก็ ถอดชิ้นนี้ชิ้นนี้ออกเนี่ย
ถอดรหัสได้รับข้อมูลจากกระทรวงวัฒนธรรมเกี่ยวกับเว็บไซต์ที่เผยแพร่หนังโป๊จำนวนมาก ในจำนวนนี้มีไม่น้อยที่ถ่ายทำในประเทศไทย โดยเฉพาะที่พัทยาและแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังอีกหลายแห่ง เช่นภูเก็ตหรือเชียงใหม่ ภาพจากเว็บไซต์เหล่านี้เป็นหนังโป๊ที่ถ่ายทำโดยฝรั่งที่เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ในเมืองไทย เราพบว่ารูปแบบของหนังโป๊ฝรั่งที่มีนักแสดงเป็นหญิงไทย หลายครั้งแสดงให้เห็นถึงการกระทำทางเพศในลักษณะรุนแรง หญิงบริการหรือผู้ที่ทำงานในสถานบันเทิงยามค่ำคืนในพัทยา ตกเป็นกลุ่มเป้าหมายสำหรับต่างชาติที่เข้ามาลักลอบถ่ายหนังโป๊ในประเทศไทย เพราะสามารถหานักแสดงได้ไม่ยาก และราคาค่าจ้างก็ถือว่าไม่สูงนัก สาวประเภทสองรายนี้เปิดเผยกับถอดรหัสว่า เธอก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เคยผ่านการเป็นนางเอกหนังโป๊มาแล้ว เมื่อครั้งที่ทำงานอยู่ที่บาร์แห่งหนึ่งในพัทยา โดยมีชาวต่างชาติเข้ามาติดต่อ และเสนอค่าจ้างสูงถึง หนึ่งหมื่น บาท
เขาจะชักชวนในแบบว่า เราอยากถ่ายไหม เนี่ยเขาจะให้เงินสูงมากประมาณหมื่นหนึ่ง
คนที่มาชักชวนเป็นใคร
จอห์นค่ะเป็นชาวฝรั่ง อยู่อเมริกา
เรารู้จักเขาก่อนหรือว่ายังไงอะคะ
ก็ตอนแรกเขาก็ไปทำความรู้จักที่บาร์ค่ะ เขาจะไปหาเด็กในบาร์ไปถ่าย
อืมมันจะเข้าไปเที่ยวก่อนหรือว่าไง
ค่ะเหมือนเขาเข้าไปเที่ยวไปเที่ยวไปนั่งดื่มอะไร
เธอเล่าให้ฟังว่าชาวต่างชาติที่ชื่อจอห์นซึ่งเป็นผู้มาติดต่อให้เธอถ่ายหนังโป๊ยังติดต่อหญิงไทยที่ทำงานตามสถานบันเทิงในพัทยาอีกหลายคนเพื่อให้ร่วมเป็นนักแสดงตามบทที่เขาวางไว้ซึ่งมีการถ่ายในหลายรูปแบบทั้งการมีเพศสัมพันธ์ระหว่างชายกับหญิงชายกับสาวประเภทสองและชายกับชายโดยการถ่ายทุกครั้งมีจอห์นเป็นช่างภาพและกำกับการแสดง
ของจอห์นเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องเป็นราวค่ะเขาจะทำออกมาเป็นเรื่องแต่เป็นคล้ายๆฝรั่งเราก็เดินตามเหมือนตามข้างถนนแต่เราเดินขึ้นบันไดมาเนี่ยเดินขึ้นบันไดแล้วก็มาเคาะห้องเจอผู้ชายเหมือน เหมือนคล้ายๆแบบว่าเขาจ่ายค่าตัวเราอะไรประมาณนี้
แล้วยังไงต่อคะทีนี้พอมาค่ะในอันนี้คือในเนื้อเรื่องใช่ไหมในเนื้อเรื่อง
พอเข้าไปในฉาก ค่ะในเรือเรื่องพอเข้าไปในฉากแล้วเขา อันดับแรกก็จะคุยกันก่อนคุยกันแล้วค่อยจูบกันเนี่ย
แล้วตอนที่เขาติดต่อเราเนี่ยเขารู้ไหมคะว่าเราเป็นสาวประเภทสอง
รู้ค่ะ
คือพล็อตเรื่องเขาต้องการแบบนั้น
เขา ใช่ค่ะที่เขาต้องการก็มีสาวประเภทสองผู้หญิงผู้ชายกับผู้ชาย
การถ่ายหนังโป๊แต่ละครั้งผู้ว่าจ้างหรือต่างชาติที่เข้ามาติดต่อมักจะไม่บอกว่าภาพที่ถ่ายทำจะนำไปเผยแพร่หรือจำหน่ายที่ใดบ้างหรือบางครั้งอาจปิดบังเพื่อให้การถ่ายทำเป็นไปอย่างสะดวก และหญิงไทยส่วนใหญ่ยังคิดว่าเมื่อผู้ว่าจ้างเป็นชาวต่างชาติภาพที่ถ่ายก็น่าจะนำไปเผยแพร่ในต่างประเทศเช่นกันทั้งที่ความเป็นจริงภาพเหล่านี้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกไม่เว้นแม้ประเทศไทย
หนูก็ไม่รู้สึกอะไรตอนนั้นพอหนูถ่ายไปแล้วหนูถึงคิดได้หนูว่า หนูก็ไม่น่าถ่ายเลยประมาณเนี้ย
ไม่น่าถ่ายเพราะ
เพราะว่า หนูไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปทำแผ่นซีดี
รู้ไหมตอนแรกน้องทราบไหมคะว่าถ่ายแล้วเขาจะเอาไปทำเป็นซีดีขาย
เขาไม่ได้บอกเราค่ะ
บอกว่าอะไรอะ
เขาบอกแค่ถ่ายถ่ายเฉยๆอย่างเงี้ยถ่ายแล้ว เขาบอกว่าถ่ายแล้วไปดูเล่นหรือว่าอะไรประมาณนี้แหละแต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะไปอัดซีดีหรือว่าดี
อ๋อ
ดีวีดีขายบ้านเขาอะไรประมาณ
อืม
หนูก็จริงหนูก็กลัวเล็ดลอดมาในเมืองไทย
หากดูหนังโป๊ที่ถ่ายโดยฝรั่งจะเห็นว่าส่วนใหญ่จะถ่ายทำในที่มิดชิดเช่นโรงแรมหรือห้องพักแต่มีสัญลักษณ์บางอย่างชี้ชัดให้เห็นว่าเป็นโรงแรมในพัทยา รวมทั้งนักแสดงที่ถูกจ้างมาเป็นนางเอกส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงทำงานยามค่ำคืนในพัทยา ต่างจากหนังโป๊ของญี่ปุ่นที่มักถ่ายทำนอกสถานที่หรือตามสถานที่สาธารณะจึงยากต่อการจับกุม เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีข่าวชาวเยอรมันวัย ห้าสิบสาม ปีถูกหญิงไทยยกพวกรุมทำร้ายร่างกายเพราะไม่พอใจที่ถูกหลอกให้ถ่ายหนังโป๊และไม่จ่ายค่าตัว ห้าพัน บาทเมื่อไปทวงถามค่าจ้างถึงที่บ้านพักก็กลับบ่ายเบี่ยง
ที่ประเทศสหรัฐ เราจริงจังจริงจังเกี่ยวกับปัญหาพวกนั้นโอเค แต่ว่าฝรั่ง คิดว่าที่ประเทศไทย สบายสบายเกี่ยวกับปัญหานี้ใช่ ซื้อ เด็กอายุน้อยๆได้
เคิร์กครูอาสาสอนภาษาอังกฤษที่ทำงานอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นชาวต่างชาติคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการที่ชาวต่างชาติบางกลุ่มเข้ามาแสวงหาประโยชน์และหากินกับธุรกิจถ่ายหนังโป๊โดยมีหญิงไทยและประเทศไทยตกเป็นเครื่องมือ เขาพยายามเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแก้ปัญหานี้
มีเว็บไซต์เยอะเกี่ยวกับปัญหานี้ใช่ ฝรั่งทำเว็บไซต์ถ่ายรูป ถ่ายรูปผู้หญิงขายบริการทำวิดีโอผู้หญิงขายบริการแล้วก็ขายวิดีโอขายรูปถ่าย ก็มีกำไรเยอะ แต่ว่า ประเทศไทย พัฒนาไม่ได้แต่ว่าฝรั่ง มีสตางค์เยอะใช่ครับ
เคิร์กมองว่าปัญหาที่ต่างชาติเข้ามาทำความผิดในประเทศไทยถูกละเลยมานานและคนไทยก็เห็นการกระทำของต่างชาติบางกลุ่มที่กำลังทำลายชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของประเทศเป็นเรื่องธรรมดา แต่ที่น่าเป็นห่วงคือมีหญิงไทยจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวนไม่น้อยกำลังเดินเข้าสู่การขายบริการทางเพศและตกเป็นเหยื่อของธุรกิจถ่ายหนังโป๊ในที่สุด
คนบางกลุ่มเลือกที่จะไปพัทยา แทนการไปเรียนต่อ บางคนคิดว่าเขาจะไปทำแค่เวลาสั้นๆจากงานก็หยุดไม่ได้ หรือไม่ก็ ป่วยด้วย เอช ไอ วี ครับและคนไทย บางกลุ่ม ไปช่วยเขาทำร้ายประเทศตัวเองครับ น่าเสียดายน่าเสียดาย ผมขอเชิญคนไทยทุกคน ช่วยประเทศของคุณ ให้พัฒนาอย่างถูกต้อง ถูกต้องใช่ เมื่อคุณ เห็น ต่างชาติทำไม่ดี หรือไม่เคารพวัฒนธรรม อย่ายิ้ม หรือพูดว่าไม่เป็นไร แต่บอกพวกเขาว่าหยุดครับ
โสมเกาหลีตังกุยจับ ตราแปรงสีฟันคู่ บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต
การหวังเงินค่าจ้างเพียงไม่กี่พันบาทหรือการรู้เท่าไม่ถึงการของคนไทยบางคนทำให้ตกเป็นเหยื่อของนายทุนชาวต่างชาติที่ทำธุรกิจหนังลามกอนาจารเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นในสังคมไทยเพราะนอกจากจะเป็นเรื่องขัดกับศีลธรรมอันดีงามของสังคมแล้วแต่ที่มากกว่านั้นก็คือภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาของชาวต่างชาติอาจถูกมองในแง่ลบมากไปกว่านี้ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการถอดรหัสแล้วครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการถอดรหัสได้ใหม่ในคืนวันเสาร์หน้าเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับวันนี้ผมและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
間違えた。あー、My name is Only. うん。あちゃんな。